เวลาประเมินเอ่อ yield อะผลตอบแทนในการที่เราจะซื้อทรัพย์นี้เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับตอนที่เราจะเพิ่มทุนเนี่ย เออผมไม่ไม่ผมไม่มั่นใจพี่ออนว่า เวลาประเมินเนี่ยประประเมินยังไงนะครับแต่ว่าถามแบบง่ายๆพี่ออนว่า
ค่ะ
เอ่อเมื่อเมื่อเราเพิ่มทุนแล้วเนี่ย <coughs> ถ้าถ้าเราเทียบกับปัจจุบันนี้เอาแค่วันนี้ก่อนนะครับ ว่าอัตราเงินปันผลอัตรานะพี่นะอัตราอัตราเงินปันผลที่เอ่อผู้ถือกอง Prospect REIT ตอนนี้ได้อยู่เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แหละนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เมื่อซื้อทรัพย์เข้ามาใหม่แล้วนะครับเพื่อเพื่อเมื่อเมื่อเพิ่มทุนแล้วเนี่ย เมื่อเมื่อ consolidate แล้วเนี่ย อัตราเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะแบบมันจะอยู่ประมาณไหนอะพี่ออนครับยังอยู่ใกล้เคียงเดิมหรือว่าเออจะยังไงอะครับพี่ออนครับ
ค่ะ ค่ะเอ่อต้องต้องบอกว่าปีเอ่อต้องบอกว่าเกณฑ์ของสำนักงานกลตก่อนตั้งต้นอย่างนี้ก่อนเอ่อเขาเองเนี่ยเวลาเราจะจ่ายปันผลเหมือนที่พี่พูดตั้งแต่แรกๆอะเนาะว่ามันจะต้องมีการเรื่องตัวเงินต้นของของตัวโลนด้วยบางส่วนแล้วก็ตัว CapEx สำหรับการซ่อมแซมบางส่วนเนาะเอ่อทีนี้เนี่ยเอ่อปีหน้าเนี่ยปีปีที่จะถึงเนี่ยคือสองพันยี่สิบห้าเนี่ยเอ่อทางกอง Prospect REIT เองเนี่ยก็จะมีการเงินสำหรับการจ่ายเงินต้นให้กับนักลงทุนเอ่อให้กับตัวแบงก์ด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวของการจ่ายเงินปันผลเนี่ยปกติเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักเอ่อล่าล่าสุดเนี่ย ศูนย์จุดแปด กว่าๆต่อปีทีเนี้ยพอปีหน้าเนี่ยมันจะเหลือประมาณ
ครับ
ศูนย์จุดเจ็ดห้า ซึ่งก็ค่อนข้างสูงอยู่อยู่พอสมควร
ครับ อืมๆครับ
ทีนี้เนี่ยพอเราเพิ่มทุนเข้าไปอะค่ะมันจะทำให้ตัว dividend ที่จะจ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยเป็น ศูนย์จุดแปดเก้า ประมาณ ศูนย์จุดแปดเก้า
อืม
ซึ่งอันนั้นเองเนี่ยมันทำให้
ครับ
yield ที่ได้อะค่ะจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
โอ
กว่าๆอ่าตามตามนี้เลยค่ะซึ่งซึ่งนี่เองเนี่ยมันกำลังจะบอกว่าในเมื่อผลการดำเนินงานที่เราซื้อทรัพย์เข้ามาค่ะมันเป็นมันเป็นทรัพย์ที่สามารถ
้
generate รายได้ได้ได้ดีกว่าของเดิมเพราะว่าเรามีสองกับสามที่มีค่าเช่าที่ค่อนข้างสูงอะค่ะมาเติมด้วยแล้วก็เป็นฟรีโซนด้วยมันก็เลยทำให้ได้ผลการดำเนินงานที่สูงขึ้นไม่ว่าหน่วยของเราจะเพิ่มขึ้น
อา ครับ อืม
ก็ตามค่ะมันมันก็เลยทำให้เห็นภาพของการที่เราเพิ่มทรัพย์เข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ไดลูทมันทำให้ตัว
อืม
ตัว dividend เนี่ยนักลงทุนเนี่ยได้รับทันที
อืม
ค่ะ
ครับอาก็คือชดเชยชดเชย Dilution Effect ไปเรียบร้อยแล้ว